เทียบขนาดแหวนที่ ทัวร์ลงและไม่พูดจะดีกว่านี้ ต่าย ชุติมาเทียบขนาดแหวนที่ทิมพิธาซื้อให้กับหนุ่มคนใหม่ น่าจะเป็นคนที่ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรก็ถูกจับจ้อง พร้อมจะเป็นดราม่าได้ตลอดเวลาจริงๆ สำหรับสาวต่าย ชุติมาทีปนาที่ล่าสุดมีการโพสต์คลิปที่เจ้าตัวไปไลฟ์ขายของกับ ครูเบียร์นุติยาซึ่งต่ายได้ตอบคำถามคนที่คอมเมนต์ว่าแหวนพ่อไหม สาวต่ายก็ตอบว่า ไม่ใช่ พร้อมกับบอกว่ามันเหมือนกันแต่ว่าอันนั้นเล็กกว่าและหัวเราะอย่างอารมณ์ดี จากนั้นก็มีคอมเมนต์ดราม่าถามเข้ามาทันทีอาทิวันนี้พ่อมาไกลมากแล้วผู้หญิงที่คู่ควรกับพ่อ ควรให้เกียรติซึ่งกันและกันวันนี้พ่อเลือกเส้นทางชีวิตถูกแล้ว ปากไม่ดี พ่อส้มหมอหมอ ของคนใหม่ขอเม็ดใหญ่เท่าฝาบ้านให้สมกับสตรีหมายเลขหนึ่งนะคะพ่อ จำคำพูดด้วยนะเล็กกว่าแต่ซื้อด้วยความรักมากรักที่สุดนะ นี่เหรอคือคนที่ด้อมฝั่งโน้นเชียร์ให้กลับไปคืนดีกับพ่อบอกเลยว่าไม่ได้สุดๆใช้หางตาส่วนไหนคิด และอื่นๆซึ่งฝั่งที่เป็นแฟนคลับของฝั่งสาวต่ายเองก็ออกตัวโต้แทนแทบจะทุกครั้งโดยบอกว่า เอาจริงๆแม่พูดเล่นอะไรก็เป็นประเด็นไปหมดดราม่าทุกเรื่องเขาจะพูดเล่นพูดอะไรไม่ได้เลย ตลกอะคือแยกแยะหน่อยค่ะ FC สติต้องมีนะคะ